แป๊บนึงหยุด หนู ปาล์มเคยแบบว่าเห็นไหมที่เขาเต้นรูดเสาเคยเห็นป่ะ เคยเห็นไหม
อ่า
ปาล์ม เอ้ยปายมาเป็นเสาหน่อยปายเอ้ย มีอะไรครับคุณนุก
มันยังไม่ถึงคิวพี่ผมขอโทษด้วย
ฮะ
ผมครับ น้องผมได้
เอางี้ดีกว่าปาล์ม
อืม
เหมือนเรามาเที่ยวบาร์โฮส
อ่ะ ยังไง
เลือกเลย เจ๊สวัสดีค่ะ
เออ
เจ๊วันนี้เด็กเพียบเลยอ่ะ
เออ
มีมาใหม่เยอะแยะเลยอ่ะสนใจคนไหนชี้เลยเจ๊
เจ๊
คนไหนนะ เจ๊เอาเจ๊ชุดแดงคนนี้เหรอ
เฮ้ย อย่าเลยสิอย่าเลย
อ่ะเต๊ะตระกูลเด้ามา
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ถือว่าเป็นคนที่เตรียมพร้อม
ยังไง
ยังไงล่ะพร้อมไหมฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเตะยืนหันหน้าไปเลยลูก
อ่า
เป็นเสาเสาจะต้องนิ่งๆเข้าใจไหมครับเขาจะเต้นจะอะไร เราต้องมีสมาธิโอเคไหมครับโอเคนะ ลุยดนตรีมา
พอดีสเปคผมพอดีรุ่นนี้
สเปคพอดี
สเปคผมพอดี
สนใจเขียวๆไหมสนใจไหม
ถ้าผม